เอา ยัง พี่ เอา มาอย่างบักโจ๊กกูร้อนเลยนี่
เอาสินค้ามาส่ง
เอาบ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแปลงผักนี่แหละ
เอานี่บุญมาฟาดโกกับบุญมามิกฟอร์ด เจ้าโทรสั่งแม่นบอกมื้อเช้านี่ 0856471234 ก็เลยเอามาส่งนี่ดิ
เออ เอาพ่อใหญ่ฮีโน่ไปทางไหนมื้อนี่ก็ได้มาส่งแทนเรา
เอาเราก็ไปส่งทางอื่นแล้วเนาะ อยู่เฮือนละล่ะก็มาเฮ็ดเวียกซอยเรา
เออจะเฮ็ดโตเป็นประโยชน์นะ
เออ ข่อยขี่รถไกลมาเมื่อกี้นี่แหมสถานีตำรวจน่ะนะ
เป็นหยัง
ตำรวจรอไอ้ปุ้ย
เฮ้ยสะอ่อนคักเนาะ
เว้ามาแล้วข่อยละอยากเป็นโจร
เอา มึงเฮ็ดงานแต่ละมื้อ บ่ได้หนักหนาสาหัสอีหยังมึงคิดจังได๋อยากเป็นโจร
เอาก็อยากถูกตำรวจจับเนาะ
นั่นดิ เอ้ย อยากถูกตำรวจจับ
แม่น
เฮ้ย
ก็อีหลีตัวแนมไปน่ะมีแต่ผู้สูงๆหล่อๆหุ่นดีคือหยังนี่สิบ่สะออดจังได๋เนาะ
เฮ้ยเห็นตำรวจรอเนี่ยอยากเป็นโจรอยากถูกจับ ให้กูถามแน่เอา
อีหยัง
บัดยามมึงเห็นกู้ภัยหล่อๆน่ะ
เออ
มึงบ่อยากตายกลายเป็นศพพุ่นบ่
เบิดเท่านั้นเว้ย ตายเป็นศพ
เออ
เอ้ย โอ้ยหาว่าไปทั่วทีบทั่วแดนหลายไปสิมาอยากตายอีหยังดูดิ
กูว่าเป็นแต่ล่อมึงได้
ลองหยัง
เอ้าถ้ามึงตายเนาะ
เออ
เขาสิอุ้มมึงพุ่นเด้
โอ้อีหลีบ่อุ้มไปใส่
อุ้มไปใส่ผ้าขาวแล้วก็ไปใส่โลง
เอ้ย โอ้ บ้าสิบ่อยากตาย
มึงมักแนวนี้เนาะ
โอ้ย อยากถูกจับยังว่าได้มีชีวิตอยู่เด้ โอ้ย
เอาสิไปต่อ ทางไหน
ส่งของต่อตัวบ่